ว่าจะเป็นทรัมป์นะคะหรือว่าจะเป็นไบเดนก็ตามคิดว่าคะแนนจะห่างกว่านี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโพลด้วยเนาะก็แหมก็
อืม อ้อ
มันก็โพลครั้งนี้ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้นั่นเลยเพราะมันสูสีใกล้เคียงกันมากเลยเพราะว่าโพลบอกว่าห่างกันตลอด เอ่อถ้าเหตุการณ์ที่เอ่อสูสีขนาดนี้ใช่ไหมคะคะแนนเป็นแบบนี้ก็เข้าเข้าใจสำหรับตัวเองคิดว่านะคะน่าจะเป็นเรื่องของการที่เอ่อเอ่อตลอดสี่ปีที่ผ่านมานะคะก็คือโดนัลด์ทรัมป์เองนะคะเอ่อถ้าพูดถึงถ้าดูอย่างนี้ก็คือเหมือนคะแนนความนิยมของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะลดลงนะคะแต่ว่าถามว่าจะไปสุดไปจนถึงไบเดนไหมคนอเมริกันก็อาจจะยังลังเลอยู่นะคะว่าอาจจะใช่หรือไม่อาจจะยังยังไม่ได้เต็มที่พอที่จะเอ่อฟลิปไปทางเอ่อทางไบเดนซะทีเดียวเลยแบบให้เห็นชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการที่พยายามจะย้ายย้ายย้ายมามายังเดโมแครตแต่ก็ยังมันก็ยังไม่สุดมันก็เลยทำให้คะแนนมันออกมาอย่างมันสูสีกันมากเนี่ยค่ะพวก พ่อค้าพวกอะไรที่เปิดร้านห้างร้านอะไรพวกนี้นะแต่ shop ดังๆที่ตั้งแต่ แอล เอ นะคะนิวยอร์กเนี้ยนะคะแบรนด์ดังๆทั้งหลายอะค่ะนะคะปิดปิดหมดเลยก็จะเห็นได้ว่าอันนี้ก็คือเหมือนก็เป็นสัญญาณที่เขากำลังกังวลแล้วก็การที่แบบคนเตรียมปืนเอาไว้นะคะหรือแม้แต่ White House ก็คือจะมีเอ่อพวกเอ่อมีการ์ดมาคอยดูแลมามามาเพิ่มความระมัดระวังความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะคือเอ่อเขาก็มองว่าอาจจะเกิดแต่ว่าในวันจริงๆแล้ววันนั้นก็มีแค่ม็อบนิดๆเอ่อแต่ก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเขาก็จะไปชุมนุมกันเป็นเรื่องของเขาอยู่แล้วซึ่งเขาเป็นมีเสรีภาพที่เขาจะไปชุมนุมอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าถามว่ามันจะกลายไปถึงขั้นนั้นไหมเอ่อเอ่อคือรู้สึกว่าคือณตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นอะไรนะที่แบบมันจะ แต่อาจจะต้องรอดูผลว่ามันเป็นยังไงก่อนดีกว่าเอ่อแล้วคนจะยอมรับอะไรยังไงแค่ไหนนะคะแต่ก็ความวุ่นวายก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าความวุ่นวายมันก็เกิดขึ้นเคยคือก่อนหน้านี้ที่ต่อต้านเอ่อก่อนในวันที่ทรัมป์ได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเมื่อสี่ปีที่แล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้มีรถ มามีขบวนมาแสดงความไม่พอใจแต่ว่าณตอนนั้นมันไม่ได้รุนแรงที่คนเขาคาดการณ์ว่าจะรุนแรงขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาที่มัน เอ่อมันสั่งสมอยู่ในสังคมของเขาซึ่งตรงนี้อาจจะมีการอาจจะเป็นไปได้อะค่ะค่ะก็เขาก็เลยกังวลกันว่าตรงนี้อาจจะเป็นเพราะเป็นจุดจุดในการที่จะเอ่อเป็นจุดประกายให้คนออกมากันแล้วก็ประท้วงกันนะคะนำไปสู่ความเอ่อรุนแรงอะไรที่เกิดขึ้นไว้ได้ค่ะก็มันมีความเป็นไปได้นะคะแต่ยังไงก็หากจะรอให้รอดูสถานการณ์ดูผล เอ่อการเลือกตั้งก่อนค่ะ